โอ้ยเด้นางผมมาปนมันวนมาหามองนอกจะเมียเจ้าของมาเที่ยวจอมเมียเพิ่นลานางเอ้ยเจ้าผู้สูงกินเถิงอย่าเมินไอ้ในซักไอ้ต่อตังลงมักมองเขียวเมียเขาก็ไทยสีแดงให้เขารวมตนแต่จักที่กันเอามากเน่ลานางเอ้ยผัวจะมีกันแต่บ่แค่เจ้าทำตามบ่อาจห้ามกันลวงตั้งใจไว้ทักในมันสุมแม่นไปผู้ปอดตอนท่าใดตอนท่าใดบ่มีเมียสักทีลานางเอ้ยแม่นเจ้าไปหลักดีอยู่ทางกับเจ้าใดมาบ่ให้อีกนอนรวกที่ขอความตอนสายว่าพ่อใจแล้วพอเป็นเจ้าได้หัวใจจักวางยังกระตั้งขอไปนอนแนบข้างเป็นผัวน้อยไปคุณคุณบาปไอ้ให้ถือว่ามีกับการกระทำของโตเสียหลับเอาผลเกียรติขอเป็นแรงก็สนใจน้ำเนมักเมียเขาบ่ได้เบาต้องแย่มันค่าทางวังคอไอ้ขอเจ้าเป็นคู่ผัวที่เขามีพวงคอยห่วงโนเดกับหล่อให้คอยหาเวลาเออก็ลาไปหากันแน่รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินตอนแม่ก็ลอยอยู่ลอย กินเลย แม่นสีดินติดไฟพวกนางสิพาหนูคนงามอย่างไปบ่มียานเกิดมานั้นบอกเคยเห็นเคยหูมาพากันกินดูมันเหมือนแล้วหนังแพงศพบ่มีเราอีกาเองสิไปยังอยู่ใดพอจะให้หนีหักเขาสองกันสิลองยังกินของของเราใจบ่เอาอยู่มาเผยตั้งไอ้เสียคนเด้อหุ่นลูกยังหมุนภาษาคนบุกใจหัวใจกินเป็นทางบ่ถ้าบ่อยากว่าปะพีเสียสลับทำร่างบาเลียไอ้บ่เจ็บบ่ปะเมียเก่าเสียเอามาตืมลานะเอ้ยอย่าทำซึมหน้าเจ้ากับใจเจ้าแน่นอนเป็นกูสอนกับมีคนไข้โอเมียไผได้รอดเสียเราออกมาด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบกหลงมาแข้งขอตัวเด้ออย่าบอกว่าผมมีมากลายใจฉีลายฉีลายนะหลงมาเพียงกับบอกขอต้องขอบ้างหักไอ้สียอมวน ยอมวนสิยอมวนเออ ไปใช่ล่ะ นี่ก็ดึกแล้วคนดียังหนุนตักพี่ไม่ยอมหลับนอน โอ้โอ้บังอ่อนที่สุดอาวรณ์เพราะกลัวคนอ่อนไม่สบาย ไปใช้ละผู้เฒ่า เจ้าอย่าวาดคิดกังวลยังรักหน้ามนไม่มีเคลื่อนคลายได้แอบกายสัญญาไม่นายไม่ทำลายเนื้อนวล ยิ่งดึกยิ่งมัน นอนเสียเถิดน้องนอน น้องอย่าอ้อนอย่ากวน
มาคักแต่เสียงยายเวอร์
เมื่อไม่มีเปลยวนที่จะมาแกว่งไกว อะไรอะไรก็โตเท่ากันโทจอมขวัญให้กล่อมไปใหญ่สี่งะงะสี่ต้นงะงะอย่าโศกอะไร ขอเพียงขวัญใจเจ้าจะได้อาวรณ์ ที่จะเอาสายกางเกงในมาสานเปรให้ความขวัญใจให้เจ้านอน สวดมนต์อ้อนวอนคุ้มครองขวัญอ่อนให้เจ้านอนฝันดี ที่จะเอาสายกางเกงในมาสานเปลให้กล่อมขวัญใจให้เจ้านอน สวดมนต์อ้อนวอนคุ้มครองขวัญอ่อนให้เจ้านอนหีตี เอาเสียง สุดยอดสุดยอดขอบพระคุณเป็นอย่างหอง ไม่ยังละบัน
เอาผู้ใดปล่อยออกมาบัดที่นี่
ซอยยศ
ฮะ
ซอยข่อยเนี่ย
ได้อย่างข้าวไล่บ่
ข่อยอ่านบอก
เฮ้ยตกอกตกใจเหมือนไป เจ้าของ
เออปุ่ม
บอใบไม้มอม้า6627กาฬสินธุ์ไปหารถของท่านด้วยนะครับบอใบไม้มอม้า6627มาแล้วเฮียหน่อยนะครับเจ้าของรายการ
หมอลำไอดอล
ไอดอล นี่
แล้วก็เจ้าของวงหมอลำคณะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์
ฝากไว้ด้วยนะคร
พี่ แม่นครับหัลายคนอาจสิได้เมืองติดตามคลิปทั้งโซเชียลครับ
บ
ครับ
นุ่มโจกับเฮียหน่อยนะครับร่วมประสานจับมือกันตั้งวงหมอลำอีกวงนะครับเป็นวงสาวน้อยสองก็ว่าได้
หลายคนถามว่าเอ้าคือสิตั้งสองวง
ครับ
เพราะว่าตอนนี้งานปี 67 68 สาวน้อยเพชรแพงเต็มแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำสิ่งที่รองรับและบ่แพ้วงพอวงแม่นะครับแต่ว่าเป็นเจ้าของเดิม
บ่ได้แข่งนี่
บ่ได้แข่งนะครับแต่ว่าเป็นทางเลือก
วงนั้นจะเป็นวงขนาดกลาง
ครับ
ราคาจ้าง202,000 250,000ประมาณ
นี่โดยคุมทีมโดยเฮียหน่อยจะไปเป็นผู้คุมทีม
นะครับ ครับ
และก็บริหารร่วมกันนะครับหลายสิ่งหลายอย่างรับรองได้ว่าเสด็จคุณสองกับสาวน้อยเพชรบันแพง
แมนครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเจ้าภาพการันตีได้นะครับ ศิลปินมากมายที่จะมาตุ้มโฮมกันอยู่ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่นครับเริ่มเปิดฤดูกาลนาเจ้าภาพเจ้าการตอนนี้50 งานแล้ว
ครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนเครื่องดื่ม M150 แล้วเพิ่นสนับสนุนแล้ว
ครับนี่ ครับและฝากติดตามรายการหมอลำไอดอลโชว์เวลา
นะครับ
18 นาฬิกาวัน
มื้อ
ทุกวัน
ศุกร์ทุกวันศุกร์ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
อื่นเริ่มจากวันศุกร์นี้แล้วนี่
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับพี่น้องคอยติดตามนะพี่น้องเด้ออย่าลืมเชียร์ทีมสาวหน่อยน้ำแน
ครับ
วัน่นี้เฮียหน่อยก็จะลงไปทำบุญนี่
ครับ เดี๋ยวจะลงไป
วันนี้
ทำบุญด้วยนะครับ
เป็นงานฟรีขอบคุ
กราบนมัสการไปยังหลวงพ่อทองสุขเนาะแล้ว
ณนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็นมัสการไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสนะครับหลวงพ่อทองสุข
ครับ และศิษยานุศิษย์วันนี้จ้างฟรีด้วยนะครับ
ครับ ที่ให้ความเมตตาครับทีมงานสาวน้อยเพลงแพงครับ
ครับ
ลูกหลานสาวน้อยแพงดีใจหลายวันนี้ได้รับความเมตตาแล้วที่ขาดไม่ได้ขอบคุณพี่น้องไม่ได้มาให้กำลังใจสวดสวดให้เจ้าของนะครับ
และวันนี้เป็นงานฟรีบอสโจนะครับเฮียหน่อยวันนี้เป็นงานฟรีเพราะฉะนั้นเราอยากจะร่วมทำบุญอยากเชิญชวนพี่น้องที่ตอนกลางวันไม่ได้มาร่วมทำบุญบุญกฐินวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้พี่น้องมีหน่อยมีหลายไม่ว่ากันนะเฮียหน่อยเนาะ
ครับ แล้วแต่กำลังศรัทธา
ครับ แล้วแต่กำลัง
ครับ
เราจะร้องเพลงเพื่อการกุศล
ศรัทธา
ใช่
นะครับพระเอกหน่อยก็สิลงไปหาพี่หาน้อง
เอา ละมา บ้าวเอกมาบ้าวเอกรัตนะนะครับพี่อังเปา
ยางซาซาลงไปหาพี่หาน้อง
ทีม มาซาซา เอาเหลือใครบ้าง
แล้วแต่กำลังศรัทธาเฮาก็สิร้องเพลงไปเรื่อยกับผลงานเพลงนี้ฟังจากต้นฉบับครับจบแบบเท่ๆครับ
เอาเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญพี่อังเปาลงไปครับมาละลงไป เอาบาทมาให้เฮียหน่อยกับบอสโจด้วยป้ามาเลยมาเลย บาทมา